สวัสดีจ้า แม่ชื่อว่านางล้วน กล่องอินนะจ้ามีหน้าที่สานผักตบชวาจ้า ใครจะมาสาธิตก็ได้นะจ้าที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมจ้า เมื่อก่อน ยายก็ ไม่ได้ทำอะไรปีห้าเจ็ดก็เข้ามาทำงานในนี้แหละจ้า ก็มาทำกัน มันอยู่บ้านมันก็เงียบเหงาทำงานอะไรไม่ได้ ก็มามาอยู่นี่ก็ได้สนุกสนานร้องรำทำเพลง ขายของไปบ้างอะไรบ้างก็มันก็สนุกดี มันพาให้เราไม่เครียด แล้วก็ไม่แก่หนูอายุแปดสิบสี่แล้วจ้า
ป้าช่วยบอกด้วยครับแต่ละคนช่วยบอกเรื่องบ้านอยู่ไหนนะครับป้าล้วนอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่ตรงไหน
บ้านแหลมจ้า หมู่ห้า
ตรงห่างจากนี้ไปอีก
ครึ่งกิโลจ้า
ครึ่งกิโล
ยายเคยที่รถมาตอนนี้ พวกข้าวมันไม่สามัคคี
อืมและ
จะสามเดือนแล้วยังไม่ได้ที่รถจักรยานมาที่นี่เลยจ้ะ
อืมครึ่งกิโลเท่าไหร่ครับ
ครึ่งกิโล
ห้าสิบบาทหรือสองร้อย
สลึงเดียวจ้า
โอเค